สวัสดีครับ ในตอนนี้ผมจะมาแนะนำการ เพิ่ม รหัสผ่าน เพิ่มบัตร แล้วก็เพิ่ม ลายนิ้วมือเข้าไปในเครื่อง Digital door lock หรือ Smart Lock ของยี่ห้อ MASUTA นะครับก็ทุกรุ่นทำลักษณะเดียวกันหมดนะครับ ฟังก์ชันทุกฟังก์ชันเหมือนกันหมดนะครับ เบื้องต้นก็คือหลังจากเราดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาติดตั้งแล้วก็ทำการสมัครใช้งานเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาทำการเพิ่มนะเพิ่ม ตัว Digital door lock เข้าไปในแอปนะครับ ก็ จะเห็นว่าของผมมันมี Digital door lock อยู่ 1 ตัวแล้วนะครับ ตอนนี้ผมจะเพิ่มอีกตัวหนึ่งเข้าไปนะครับ ก็กดตรง มุมบนซ้ายที่มีเครื่องหมาย3ขีดนี่นะครับนะแล้วก็กดตรงคำว่า add lock นะครับ ที่มีเครื่องหมายบวกนะครับ แล้วก็ไปที่ door lock นะครับ แล้วก็กด next นะครับ ครับตอนนี้ชื่อขึ้นมาแล้วกดบวกไปนะครับ ครับ มันจะขึ้นชื่อให้เราโดยอัตโนมัติเราสามารถแก้ไขได้นะครับ อันนี้มันเป็นชื่อประจำเครื่องนะครับ เราก็ แก้ไขเป็นชื่อของเราเราจะได้จำง่ายนะครับ อันนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นดอ2ครับ จะเปลี่ยนเป็นดอ2ก็กดโอเคไปนะครับ นะก็จะเห็นว่า ไอ้ digital door lock ตัวที่2เพิ่มเข้ามาแล้วนะครับ ครับ อันนี้เราจะทำการเพิ่มรหัสผ่านก่อนเป็นอันดับแรกนะครับก็กดไปที่ passcode นะครับ การเพิ่มรหัส เข้าไปที่ตัว ตอนนี้เราจะเพิ่มรหัสผ่านเข้าไปที่ตัว Digital door lock นะครับ เบื้องต้นเนี่ย แอปเนี่ยจะทำการ generate code ให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ ก็คือ จะ ทำการสร้างโค้ดให้เราขึ้นมา โดยอัตโนมัติ แต่เราสามารถเอาไปเปลี่ยนแปลงที่หลังได้นะครับ เพื่อให้เราจำง่ายขึ้นนะครับ ก็กดที่ generate passcode นะครับ นะคราวนี้เราจะตั้ง รหัสผ่านเนี่ย เพื่อใช้งานประเภทไหนนะครับ เราต้องเลือกนะครับ permanent เนี่ย permanent เนี่ยก็คือเป็นรหัสถาวรนะคือสามารถใช้เข้าออกได้ตลอดเวลานะครับนะ หรือว่า time นะครับ time ก็คือกำหนดช่วงเวลาเข้าออกนะครับ เช่นมีพนักงาน2กะนะครับ ต้องการให้นายกเข้า8โมงเช้าถึง5โมงเย็นได้นะครับ หลังจากนี้เข้าไม่ได้นะครับ นายขอเข้าตั้งแต่ทุ่มหนึ่งถึงตีห้าได้ หลังจากนี้เข้าไม่ได้นะครับ อันนี้ก็คือกำหนดเวลาให้แต่ละบุคคลนะครับ ใช้รหัสนะครับเพื่อสั่งปลดล็อกประตูได้นะครับนะ ส่วน one time นะครับ one time ก็คือใช้ครั้งเดียวแล้วถูกลบทิ้งเลยนะครับ เช่น เรานัดให้แม่บ้านมาทำงานวันอาทิตย์แม่บ้านมาใช้รหัสผ่านที่เราสร้างไว้เนี่ยนะครับ ครั้งเดียวแล้วมันก็จะถูกลบไปเลยนะครับนะครับ ส่วน custom นี่ก็คือเราสร้างเองนะจะเป็นประเภทไหน เข้าออกเวลาเท่าไหร่รหัสผ่านก็สามารถตั้งได้ตั้งแต่ 4 หลักจนถึง 9 หลักนะครับนะส่วนอื่นๆเดี๋ยวอธิบายกันที่หลังนะครับนะเอาตัวหลักๆก่อนนะ อันนี้ผมจะเพิ่มเป็นpermanent นะครับ permanent นะครับถ้าผมออกภาษาอังกฤษออกเสียงภาษาอังกฤษผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ผมจะใส่เป็นชื่อผมเข้าไปนะครับ ครับแล้วก็กด generate นะครับ ครับอันนี้จะเห็นว่าเขาให้รหัสมาโดยอัตโนมัติเลยคือสร้างรหัสมาให้เราโดยอัตโนมัติเลยเราจะใช้รหัสที่เขาสร้างมาให้ก็ได้นะครับก็จดไว้นะครับ กันว่าเดี๋ยวเราคราวหน้าเราจะลืมนะครับก็จดไว้นะครับก็กด complete ไปครับ อันนี้คือเราสร้างรหัสไปแล้ว1คนนะครับในชื่อของผมนะครับก็จะเห็นว่ามันขึ้นชื่อผมนะอันนี้เราแตะเข้าไปดูรายละเอียดนะครับ ก็รหัสผ่านของผมก็คือ59564812นะครับนะในชื่อผมนะครับ ชนิดรหัสผ่านก็เป็น permanent นะครับนะถูกสร้างโดยแอดมินก็คือผมตั้งตัวเองเป็นแอดมิน เครื่องอยู่นะครับนะ ก็สร้าง โดยใครนะ แล้วก็ เพิ่มเมื่อวันที่เท่าไหร่เวลาเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะฮะครับ เดี๋ยวเวลาเราใช้งานจริงมันจะมี record บอกด้วยว่า ผมใช้รหัสผ่านเนี่ยเข้าประตูเมื่อไหร่นะวันที่เท่าไหร่เวลาเท่าไหร่นะครับจะมี record บอกหมดนะครับ นะ ถ้าเราไม่ หมายว่าผมไม่ได้ใช้รหัสผ่านนี้แล้วก็สามารถลบทิ้งได้นะครับนะไอตัวรหัสผ่าน passcode เนี่ยที่เขา generate มาให้ตัวนี้เราสามารถแก้ไขได้เองนะครับนะก็แก้ไขเพื่อให้เราจำง่ายขึ้นนะก็สามารถเปลี่ยนแปลงที่หลังได้นะครับ นะอันนี้ผมจะใช้รหัสผ่านของเขาที่เขา generate มาให้นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง ปลดล็อกตามรหัสผ่านนี้ดูนะครับก็เอามือแตะที่ตัวสกรีนนะครับนะแล้วก็ใส่ไป5 9 5 6 4 8 1 2แล้วก็ตามด้วยสี่เหลี่ยมนะครับ อันนี้ก็คือปลดล็อกเรียบร้อยแล้วนะสามารถที่จะ เปิดประตูได้นะครับ ครับ แล้วถ้าเราเป็นไอ้ตลับ mortise lock มันจะมี เดือยล็อก ที่ยังไม่โผล่มาเราต้องการให้มันโผล่ก็ ยกมือจับขึ้นนะครับ นะเดือยมันก็จะ โผล่ออกมานะครับนะอันนี้มันล็อกไปแล้วนะครับเวลาเรากดที่มือจับมันก็จะฟรีละนะครับไม่ทำให้เดือยวิ่งตามแล้วนะครับนะครับ อันนี้ก็คือการเพิ่มรหัสผ่านนะครับให้กับผู้ใช้ ตัว Digital door lock นะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะลองเพิ่มบัตรดูบ้างนะครับ ก็ไปที่แอปพลิเคชันเขาจะเขียนว่าการ์ดเนี่ยนะครับ แล้วก็กด add card เครื่องหมายบวกนะครับ add card เนี่ยนะครับ ครับ ก็ใส่ชื่อก่อนนะแล้วก็เลือกประเภทที่เราจะ ใส่บัตรเข้าไปให้ผู้ใช้นะครับนะอันนี้ผมก็จะเป็น permanent เหมือนเดิมนะฮะครับผมก็จะใส่เป็นชื่อผมเข้าไป ครับ เดี๋ยวผมก็กด next ไป ครับ เขาบอกให้เราเอาบัตรทาบที่ตัวเครื่อง นะอันนี้ก็คือ เพิ่มบัตรเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับนะอันนี้เรามีกี่คนกี่คนก็เพิ่มไปนะครับ ที่ตัวเครื่องก็จะมีบัตรแบบเนี้ย MyFar One นะครับแถมมาให้ทั้งหมด3ใบนะครับนะสามารถ ไปซื้อบัตร MyFar One ที่เป็นรูปแบบอื่นก็ได้นะครับแต่ต้องเป็นชนิด MyFar One นะครับแล้วก็มาใช้ เพิ่มเข้าไปได้นะครับ อันนี้เราเพิ่มรหัสผ่านเรียบร้อยเพิ่มบัตรเรียบร้อยคราวนี้จะลองเพิ่มลายนิ้วมือดูนะครับ กดไปที่ Fingerprint นะครับนะ ก็กด Add Fingerprint ไปนะครับนะก็ใส่ชื่อผมก็ใส่ชื่อผมเหมือนเดิมก็คือผมสามารถใช้รหัสผ่านก็ได้ใช้บัตรก็ได้ใช้ลายนิ้วมือก็ได้เพื่อสั่งปลดล็อกประตูนะครับนะก็กด next ไป ครับ คราวนี้เขาจะให้เราเริ่มต้นในการสแกนนะครับก็สแกนไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเสร็จสิ้น จะ complete นะครับก็กด start ไป ครับอันนี้ก็พร้อมที่จะสแกนลายนิ้วมือแล้ว ที่ Digital door lock เนี่ยลักษณะการจับของเราเนี่ยถ้าถนัดที่สุดก็คือหัวแม่มือก็คือนิ้วอื่นเนี่ยเราจะจับที่ตัวก้านโยกใช่ไหมฮะส่วนหัวแม่มือเนี่ยเราสามารถสแกนแล้วก็สามารถปลดล็อกได้ทันทีนะครับอันนี้เราจะสแกน ไป ก็ สแกนไปเรื่อยๆก็เอียงลายนิ้วมือเอียงไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วนะครับนะครับ คราวนี้ผมจะทดสอบปลดล็อกประตูดูนะครับตอนนี้ประตูล็อกอยู่นะฮะ ก็อันนี้คือปลดล็อกเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ล็อกเราต้องการให้มันล็อกแล้วก็ดึง มือจับขึ้นนะครับ ลองดูใหม่นะครับ อันนี้คือ unlock ปลดล็อกเรียบร้อย ครับ ก็ การเพิ่ม บัตร เพิ่มรหัสผ่านเพิ่มลายนิ้วมือของ Digital door lock หรือ Smart Lock ยี่ห้อ MASUTA นะครับก็หลักการก็จะมีประมาณนี้หนึ่งก็คือต้องดาวน์โหลดแอปมาก่อนแอป TTLock นะครับ มาติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วก็สมัครใช้งานให้เรียบร้อยนะครับทำการเพิ่ม Digital door lock เข้าไปนะครับแล้วเสร็จแล้วก็ เราค่อยมาเพิ่ม ลายนิ้วมือรหัสผ่านบัตรนะจริงๆมันจะมี option อื่นอีกนะครับนะสามารถปลดล็อกด้วยบลูทูธอะไรเงี้ยไปอยู่ อีกจังหวัดหนึ่งนะแล้วก็สามารถที่จะควบคุมตัวประตูได้นะผ่านเขาเรียกว่า gateway นะครับนะเดี๋ยวตัวนั้นผมไปอธิบายเพิ่มอีกทีหนึ่งนะครับ